Love
อุ้ย
you นะ
<laughs> อ่ะพร้อมนะจ๊ะ คำถามแรกคือ ถ้าต้องไปซื้อของขวัญปีใหม่ด้วยกัน จะรู้สึกอย่างไร เดี๋ยวผมนับ สาม สอง หนึ่ง แล้วเปิดออกมานะ ถ้าต้องไปซื้อของขวัญปีใหม่ด้วยกัน จะรู้สึกอย่างไรสะ <laughs> มีคนหนึ่งแอบทำหน้ารอแล้ว สาม สอง หนึ่งเปิดจ้า ไม่ตรงกัน ใช่ไหม คืออันเดียวกันเหรอ
ไม่เห็นเหมือนเลยตา ตามันจะแบบเหล่ๆนิดนึงเห็นไหมเนี่ย
ก็มองหน้าแล้วทำให้ดูสิเร็ว
เมื่อกี้ตาเหลือกด้วยไม่ใช่ตาเหล่
แบบว่าดูแล take care กันแบบนี้ตลอดเลยไหมอ่ะ
ๆก็เขา ไม่เราก็เป็นคนแบบว่าเห็นอะไรก็แบบว่าช่วยดูไงครับ
อ่าโอเค
ไม่แต่ก็งงว่าเขาแบบ อันนี้งงจริงๆว่าเขาไม่รังเกียจเลยอ่ะเออ
รู้ได้ไง
งั้นข้ามดีกว่าไหม
อ่าโอเคสรุปไหม
เพราะ
ครับผมก็มีซีรีส์ on อยู่ตอนนี้ครับผมเมื่อวานตอนที่สามแล้วครับผมก็ทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งครับผมมีสี่หน่อยคนทีครับผมก็ไปรับชมกันได้นะครับ
อ่า ครับ ฮะ ไป
อย่าไปแซวเขายิ้มเพราะว่าเขาเห็นผมพูดแล้วน่ารักเฉยๆเออไม่ได้มีอะไรเลย
อ่า อ่ามีซีรีส์มีซีรีส์แล้วก็
ครับ